สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นันจะพามาลุยซ้อสต่างๆแต่ละชนิดกันนะคะ ว่าซ้อสแต่ละตัวเนี่ยทำหน้าที่อะไรนะคะเอ่อเพราะว่ามีหลังไมค์ถามมาหลายคนแล้ว ซึ่งแม่นันก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำอาหารมาตั้งนาน แต่ทำไมไม่ให้ความรู้เกี่ยวกับตัวซอสในการปรุงอาหารนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ที่เห็นทั้งหมดไม่ใช่ว่าแม่นันใช้ทุกขวดนะคะ มีอยู่ในครัวก็จริงแต่ขึ้นอยู่กับว่าเมนูนั้นๆน่ะเราจะใช้ซอสตัวไหน ซอสตัวไหนเหมาะกับเมนูนั้นๆนะคะ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าเวลาที่เราทำอาหารพื้นฐานนะคะ ที่แน่ๆเลยอะก็มีเกลือน้ำตาลพริกไทยนะคะซีอิ๊วขาว สำหรับคนจีนแล้วนะ อาหารจีนแล้วนะคะ หลักๆแค่นี้เองนะคะ นอกเสียจากว่าเมนูนั้นเป็นเมนูเคี่ยว เมนูตุ๋น เมนูต้มนะคะ เราก็จะมีซอสเพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะมีซอสหอยนางรมนะคะ มีน้ำมันงา ที่ขาดไม่ได้ก็คือเหล้าจีนนะคะ อย่างที่แม่นันบอกขึ้นอยู่กับว่าเมนูนั้นๆเราทำอะไรนะคะ ราดหน้าเราก็ต้องมีเต้าเจี้ยว ใช่ไหมคะ เมนูอื่นมันก็ต้องมีอะไรที่มันดึงความเด่นของเมนูนั้นๆออกมานะคะ ทีนี้เรามาดูทีละตัวกันเลยนะคะ ที่ตัวแรกนะคะซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วขาวคืออะไรซีอิ๊วขาวก็ทำมาจากซออาทำมาจากถั่วเหลืองนะคะ ก็คือผ่านการหมักจากถั่วเหลืองนะคะ แต่ทีเนี้ยบางคนอาจจะถามแม่นันใช้ซีอิ๊วขาวยี่ห้ออะไรดีนะคะ เราใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราใช้อยู่เป็นประจำเอ่อบางคนเนี่ยอาจจะงงว่าวิแม่นันมันมีสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่ด้วยอ่ะ มันคืออะไรคะ แล้วราคามันก็ไม่เท่ากันด้วยนะคะ แม่นันจะบอกให้ว่าเวลาเราซื้อซีอิ๊วขาว หรือซอสอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้ามีเขียนสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่หมายความว่าสูตรหนึ่งคือการหมักครั้งแรก อย่างเช่นอันนี้จะต้องใช้ถั่วเหลืองในการหมักใช่ไหมคะ คือน้ำแรกในการหมัก พอเป็นสูตรสองเขาก็จะใช้น้ำสองละ ความเข้มข้นก็จะเจือจางลง ราคาก็ถูกลงแน่นอนนะคะ สูตรสามสูตรสี่สูตรห้าราคาก็จะถูกลงเรื่อยๆนะคะ ซีอิ๊วขาวตาแกะ ตาแกะตาบ้านๆเลย แต่อร่อยมากเลย เหมาะสำหรับเมนูที่ทำเช่น กุ้งอบวุ้นเส้น กระเพาะปลานะคะ เพราะว่าเขามีความที่แบบว่า มีความเป็นชิคโฉงนิดๆ และเวลาปรุงออกมา แทนที่มันจะเป็นแค่ซีอิ๊วให้รสเค็มธรรมดา มันสามารถดึง ความอร่อยความหอมของน้ำของเมนูนั้นๆออกมาด้วยนะคะ บางคนก็ถามว่าคนจีนใช้น้ำปลาไหมแม่นัน น้ำปลาเนี่ยก็จะบอกให้ว่าคนจีนก็เป็นผู้ผลิตตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ โรงงานแรกที่ผลิตน้ำปลาในเมืองไทยก็คือคนจีนนะคะ เพราะฉะนั้นบางเมนูเราจะใช้น้ำปลา อย่างเช่นถ้าแม่นันมีผัดหอยลาย แม่นันก็จะใช้น้ำปลาเพราะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยกว่านะคะเนี่ยเป็นน้ำปลาตา ปลาบิน ซึ่งเป็นโรงงานที่ผลิตอยู่จันทบุรีที่บ้านแม่นันชอบใช้ยี่ห้อนี้มากเพราะว่า เขาหมักเขาหมักเองเขาเป็นโรงงานหมักเองหอยเป๋าฮื้อก็อร่อยนะอร่อย อันนี้แม่สามีแม่นันเขาก็ชอบแล้วเขาก็มักจะซื้อมาฝากแม่นันเช่นเดียวกันนะคะที่เพิ่มสีสันให้อาหารเนี่ยก็จะคือซีอิ๊วดำนะคะทีนี้ซีอิ๊วดำเนี่ยก็จะมีทั้งซีอิ๊วดำหวานแล้วก็ซีอิ๊วดำเค็ม นะคะคือล้วนทำมาจากถั่วเหลืองทั้งนั้นนะคะถามว่าซีอิ๊วหวานไว้ทำอะไรได้บ้างซีอิ๊วหวานเนี่ยซีอิ๊วหวานดำนะคะซีอิ๊วดำหวานจะใช้แต่งสีให้อาหารดูน่าทานยิ่งขึ้นนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเขามีรสหวานเราอาจจะปรับดูว่าเมนูนั้นๆน่ะถ้ามันออกเค็มเราใช้ซีอิ๊วดำหวานเพิ่มทั้งสีแต่งทั้งรสได้ด้วยนะคะแล้วซีอิ๊วหวานยังส่วนใหญ่ก็ยังทำเป็นพวกน้ำจิ้มอะไรต่างๆได้นะคะอันนี้ก็คือความโดดเด่นซีอิ๊วดำหวานนะคะซึ่งมีหลายยี่ห้อมากเลยค่ะที่แซก็ดีนะซีอิ๊วหวานเขาก็อร่อยมากแซก็อร่อยแล้วก็อ่าตัวนี้ก็อร่อย อันนี้ของซีอิ๊วดำหวานตากุหลาบ เคยพาไปชมโรงงานด้วยนะจีแซนี่ก็เก่าแก่ดั้งเดิมมากนะคะอยากให้หาซื้อกันมานะคะก็ใน Shopee ก็มี Shopee Lazada Foodland ก็มีนะคะ ต่อไปเป็นซีอิ๊วดำเค็มนะคะขวดธรรมดาของแม่นันหมด แต่ว่าอันเนี้ยหลานเขาซื้อมาให้พอดีเลยเป็นซีอิ๊วดำจากเมืองจีนนะคะก็จะมีเกรดพรีเมียมขึ้นมาอีกนะคะก็จะมีเกรดพรีเมียมขึ้นมาแล้วก็มีรสชาติอร่อย อร่อยนะคะแต่สีจะไม่ดำเข้มปิ๊ดปีนะคะแต่เขามีความเขาเรียกอะไรอ่ะสามารถชูรสของเมนูนั้นๆออกมาได้นะคะอร่อยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันค่ะอันนี้ก็ซีอิ๊วดำเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันตาตะแปะซีอิ๊วดำเค็มตาตะแปะนะคะตัวนี้แม่นันก็ใช้มานานแล้วพอหมดก็ไปซื้อจะแอบชอบชอบจากใน Shopee อะค่ะนะคะก็จะสำหรับทำพะโล้อร่อยสำหรับทำเมนูเอ่อพวกเจียนเจียน นอกจากนั้นเนี่ยตัวซีอิ๊วเองนะคะตัวซีอิ๊วเองน่ะไม่ใช่แค่นำมาปรุงอาหารเขายังสามารถทำเป็นพวกน้ำจิ้มได้นะคะอย่างของจีแซเนี่ยเขาก็เด่นในการทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่เขาก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับเราอ่ะใช้แล้วเราคุ้นเคยกับยี่ห้อไหนซีอิ๊วตัวไหนมากกว่านะคะ ซอสหอยนางรมเวลาเราทำอาหารหนักๆนะคะเวลาเราหมักมืออ่าหมักเนื้อ เราก็ขาดตัวนี้ไม่ได้เลยเราจะต้องมีซอสหอยนางรมนะคะก็คือวัตถุดิบก็คือหอยนางรมนั่นเองนะคะมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นซอสหอยเชลล์ ราคาก็จะแพงขึ้นมาอีกนะคะอันนี้ก็สำหรับปรุงอาหารหนักซอสปรุงรส บางคนบอกว่าแม่นัน ทำไมซอสปรุงรสมันมีทั้งฝาเหลืองฝาเขียวล่ะคะ คือในในคุณลักษณะพิเศษของซอสตัวนี้ค่ะ ฝาเหลืองก็สำหรับปรุงอาหารอีกแบบหนึ่ง ฝาเขียวเขาก็จะรสชาติเข้มข้นขึ้นนะคะ พอเอ่อบางคนเขาผัดข้าวเขาก็ชอบที่จะใช้ฝาเหลืองพวกแม็กกี้นะคะ แต่บางคนผัดข้าวเหมือนกัน แต่เขากลับชอบฝาเขียว มันขึ้นอยู่กับความต้องการของเรา แล้วเขาเขาเขาทำออกมาแล้วเขาเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยซอสฝาเขียวอร่อยกว่า หรือซอสฝาเหลืองอร่อยกว่านะคะ อย่างเช่นเวลาแม่นันทำพะโล้ หรือแม่นันทำชุงฉ่ายนะคะ แม่นันจะใส่ทั้งซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไปด้วยนะคะ มันเพิ่มรสชาติแทนที่จะออกแต่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียว มันมีความนัวเข้ามาโดยการเพิ่มตัวนี้นะคะ ซอสอีกตัวหนึ่งนะคะ นอกจากฝาเขียวฝาเหลืองแล้วเนี่ยค่ะ ซอสตัวนี้ก็มาจากเมืองจีนนะคะ แม่นันจำชื่อไม่ได้อาจจะชื่อฉูปัง หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ออกเสียงไม่ค่อยถูกนะคะ ตัวนี้นำมาทำเมนูนึ่ง เมนูนึ่ง เช่นปลานึ่งซีอิ๊ว หมูสับต้มซีอิ๊ว ก็อร่อยมากๆที่แม่นันทำให้ให้ดูนะคะ แม่นันก็จะใช้ตัวนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะ เพียงแต่นี่คือของที่บ้านมีทั้งนั้นเลยนะคะ นอกจากตัวนี้แล้วเนี่ย หมูต้มซีอิ๊ว ปลานึ่งซีอิ๊วต่างๆเนี่ย เราใช้ตัวคิคุแมนผสมก็ได้ นี่เป็นของญี่ปุ่นนะคะ ก็อร่อยมากๆ ถ้าไม่มีตัวนี้แม่นันก็ใช้ตัวนี้ ถ้าไม่มีตัวนี้แม่นันก็ใช้ตัวนี้สลับกันไปขึ้นอยู่กับว่าเราใช้แล้วเราชอบแบบไหนนะคะ เวลาทำราดหน้า หนีไม่พ้นเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวก็คือเครื่องปรุงชนิดหนึ่งในการปรุงอาหารนะคะ ทำเต้าเจี้ยวเอ่ย ทำไก่อบเต้าเจี้ยวเอ่ย ทำขิงดองเต้าเจี้ยวเอ่ย ล้วนแต่ต้องใช้เต้าเจี้ยวเท่านั้น ที่เป็นกระปุกเลย อันนั้นก็ดี อันนั้นเนี่ยสามารถตักและปรุงอาหารได้เลย ไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้ว เวลาเราทำอาหารจีนน่ะ น้ำมันงาจะทำให้อาหารหอมกลิ่นงามากๆเลย แต่ว่าเราเหยาะนะคะ เราไม่เทพรวดเป็นช้อนๆนะคะ เราแค่เหยาะให้หอม ถ้าเราใส่เยอะเกินไปเนี่ย มันจะไปกลบ ไปกลบกลิ่น ไปกลบรสชาติของเมนูนั้นๆนะคะ แทนที่จะอร่อยนัวๆ ก็กลายเป็นมีแต่กลิ่นน้ำมันงา เพราะฉะนั้นน้ำมันงาเราใช้เหยาะนะคะ ยี่ห้อก็มีหลายยี่ห้อค่ะ ลองดูนะคะ ทีนี้ในการปรุงอาหารน่ะ บางอย่างเช่นการหมัก การทำน้ำจิ้มเราต้องใช้ขวดใสๆแม่นันหมดไปแล้วของอสรหมดไปแล้ว แต่อันเนี้ยเป็นน้ำส้มนะคะ น้ำส้มสายชูหมัก หมักด้วยแอปเปิ้ลนะคะ เขาก็จะออกหวานนิดๆ เปรี้ยวหน่อยๆนะคะ แล้วมีความกลมกล่อมนะคะ อาจจะเป็นน้ำส้มสายชูหมักด้วยสับปะรดก็ได้นะคะ ก็อร่อย แม่นันจะให้ดูตัวนี้ น้ำส้มสายชูเหมือนกัน แต่เป็นน้ำส้มสายชูดำค่ะ อ่า เป็นน้ำส้มสายชูดำ เขามีการหมักที่แตกต่างออกไป อันนี้เป็นของเมืองจีนนะคะเป็นน้ำส้มสายชูดำซึ่งตัวนี้แม่นันตั้งใจซื้อมาเพราะว่ามันเหมาะสำหรับนำมาดองพวกแตงกวา แตงกวาดองแล้วก็อะไรที่มันผักดองต่างๆนะคะจะใช้น้ำส้มสายชูสีดำเนี่ยอร่อยมากนะคะแม่นันยังไม่ได้ทำขึ้นมาเลยตั้งแต่ซื้อมานะคะเดี๋ยวจะลองดู ค่ะมาดูที่เหล้าจีนนะคะเหล้าจีนเนี่ยถามถามแม่นันบางคนถามแม่นันแม่นันทำไมต้องใส่เหล้าจีนด้วยฮะเห็นทุกครั้งแม่นันทำต้องใส่เหล้าจีนทุกทีเลยเหล้าจีนเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาก็คือเป็นตัวที่จะดึงเอารสชาติของอาหารออกมานะคะในขณะเดียวกันนะคะเขาจะกลบกลิ่นคาวของบางวัตถุดิบนะคะเช่นอาหารทะเลเวลาเรานำไปหมักนะคะและที่สำคัญอ่ะเขามีกลิ่นหอมแล้วก็จะชูรสให้ออกมาเด่นชัดมากเลยนะคะทีนี้เวลาเราใส่เราใส่แค่ฝาหนึ่งหรือสองฝาเต็มที่ขึ้นอยู่กับปริมาณของอาหารนั้นๆนะคะทีนี้ยี่ห้ออะไรดีคะแม่นานมันมียี่ห้อเยอะแล้วก็งงมากเพราะมันเป็นภาษาจีนนะคะแม่นันจะบอกว่าเหล้าจีนอ่ะ แหล่งผลิตเหล้าจีนที่ดีที่สุดก็คือเหล้าเซาซิงเซาซิงเป็นเมืองนะคะเป็นชื่อเมืองที่ผลิตเหล้าแล้วก็อยู่ในจังหวัดเจ้อเจียงนะคะส่วนยี่ห้อเนี่ยก็แล้วแต่ว่าคนที่เขาผลิตอ่ะเขาจะไปพระยี่ห้ออะไรส่งเมืองนี้ใส่ยี่ห้อนั้นส่งเมืองอีกเมืองนึงใส่อีกยี่ห้อหนึ่งจะได้จำได้จะไม่ได้ไม่สับสนนะคะแต่ที่ใช้กันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นยี่ห้อ เจ ดี บ้านแม่นันก็ใช้ เจ ดี เหมือนกันนะคะทีนี้บางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันมีขวดสีแดงมีป้ายสีเหลืองมันก็มี เจ ดี ด้วยเหมือนกันทำยังไงดีเลือกไม่เป็นอ่ะแม่นันเอาราคาถูกไว้ก่อนค่ะถ้าเราเพิ่งเริ่มใช้นะคะอย่างแม่นันแม่นันก็ใช้ขวดราคาถูกไว้ก่อนก็ประมาณร้อยกว่าบาทขึ้นไปมันมีตั้งแต่ร้อยกว่าบาทเป็นหลักร้อยหลักพันจนถึงหลักสูงๆเลยนะคะขึ้นอยู่กับว่าพอเราทานเข้าไปเรื่อยๆเราจะรู้ว่าความอร่อยความนุ่มความลุ่มลึกของรสชาติอะค่ะมันอยู่ตรงไหนเขาก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเราเริ่มที่หลักร้อยก่อนอร่อยเหมือนกันพอเราเก่งๆเราทำชำนาญแล้วเนี่ยมันก็จะมีหมักห้าปีหมักสิบปีราคาก็แตกต่างกันไปนะคะก็ลองดูอร่อยอร่อยเชื่อแม่นัน ใครไม่เข้าใจยังไงก็เขียนมาถามแม่นันได้นะคะค่ะวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ